ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดสิงห์ปทุมธานีนะคะ เพราะว่าที่เรามาวัดแห่งนี้ก็คือว่าขึ้นชื่อของโบสถ์เก่าแก่ เดี๋ยวเราจะมาพาทุกๆคนเข้ามาดูกันนะคะ
ในครั้งนี้ ขอให้บุญจงนำพา
เดี๋ยวเราจะมาวัดอุณหภูมิกันก่อนนะคะ
บรรดาสาธุชน มีความสุขมีความเจริญ ขอให้บุญจงปกปัก บุญจงพิทักษ์ บุญจงรักษา บุญจงนำพาบรรดาสาธุชน
คลิปนี้นะคะเหมียวได้ถ่ายทำตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ก่อนที่โควิดรอบ 3 จะระบาดมากกว่านี้ค่ะ
ขอกราบอนุบอกเอาไว้ว่าเป็นเครื่องบงเครื่องบังเครื่องยังความร่มเย็น
วัดแห่งนี้นะคะได้รับพระราชทานพื้นที่จาก
ฉะนั้นจึงขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
พระเจ้าแผ่นดินเพื่อสร้างอุโบสถ
ร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาศาลาทรงไทย
เมื่อวันที่ 29 กันยายนพุทธศักราช 2210
ตามกำลังศรัทธา จึงขออนุโมทนา ให้บรรดาสาธุชน
เดี๋ยวเราจะเข้ามา
ร่วมทำบุญกระเบื้องหลัง
ไหว้ขอพรก่อนนะคะ
ในครั้งนี้
มาไหว้ขอพรหลวงพ่อเพชร
จงนำพา
พระอุโบสถนะคะสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2300 ตอนนี้นะคะเหมียวกำลังกราบขอพรพระอุโบสถ พร้อมด้วยพระอู่ทอง 3 องค์ ซึ่งมีอายุกว่า 300 ปีเลยนะคะทุกคน ภายในพระอุโบสถนะคะ ได้สร้างเมื่อพุทธศักราช 2300 นอกจากนี้นะคะ ยังมีอาคารทรงไทย หอสวดมนต์ ศาลาการเปรียญ วิหารน้อย ศาลาดิน วิหารโถง กุฏิพระโบราณ ตอนนี้เรากราบขอพรพระประธานเสร็จแล้ว เราไปกราบขอพรหลวงพ่อเพชรกันนะคะ พระพุทธไสยาสน์หรือหลวงพ่อเพชร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากๆเลยค่ะ หลวงพ่อเพชรนะคะจะอยู่ด้านหลังของพระประธานอุโบสถ หรืออยู่ด้านหลังของหลวงพ่อเพชรนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะ เราได้กราบขอพรพระพุทธรูป พระประธานแล้วและหลวงพ่อเพชรนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่วิหารน้อยและวิหารใหญ่ ณ วัดแห่งนี้เราต้องกราบสี่ที่นะคะ คือพระประธาน หลวงพ่อเพชร วิหารน้อย และวิหารใหญ่ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนี้ค่ะ ตรงนี้คือวิหารใหญ่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนเข้าไปด้านในกัน นี่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะทุกๆคน ว้าว พระอุโบสถแห่งนี้นะคะ ยังคงสภาพความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆของความเก่าแก่และ ผุพังเล็กๆน้อยๆค่ะ พระพุทธรูปที่ทุกคนเห็นนะคะ คือหลวงพ่อโตปูนปั้นลงรักปิดทองปางมารวิชัย
เดี๋ยวเราจะเข้ามากราบไหว้ขอพร ก่อนนะคะ
สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่มากๆเลยค่ะ
นะคะตอนนี้เราก็จะไปที่ อีก อุโบสถน้อยนะคะ ที่นี่ต้องไหว้สี่ทิศนะคะตอนนี้เราจะไป อุโบสถน้อยคือด้านนี้ เดี๋ยวขอใส่รองเท้าก่อน ท่านใดที่ชอบที่ทำบุญนะคะก็มาตาม ที่นี้ได้เลยนะคะวัดสิงห์ปทุมธานี นี่นะคะคือ โบสถ์น้อย ที่มีอายุเก่าแก่
ทุกคนก็จะสังเกตได้ว่าโบสถ์แต่ละหลังนะคะ จะเป็นประติมากรรมลวดลายศิลปะโบราณที่งดงามมากๆเลยค่ะ
ทุกคนคะ คือ จะบอกว่าอลังการมากเลย เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปกราบไหว้ก่อนนะคะ
โบสถ์น้อยหลังนี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปหลวงพ่อดำ ซึ่งสร้างมาจากศิลาทรายแดง เจดีย์ย่อมุมไม้12อยู่หน้าโบสถ์5องค์ ซึ่งสร้างขึ้นพร้อมกับวัด นอกจากนี้นะคะยังมีรอยพระพุทธบาทที่จำลองจากไม้สัก เสียดายที่ไม่ได้ไปดูค่ะ ฝีมือนี้นะคะ เป็นช่างสมัยรัตนโกสินทร์เลยนะคะทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะ ชอบคลิปแบบนี้ไหมคะ สถานที่เก่าแก่ วัดเก่าแก่ ถ้าหากว่าชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดู เข้ามาติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ